พร้อม และผมก็เชื่อว่าแมนปกรณ์พร้อม ท่ามกลางความหลากหลายของพรรคการเมืองที่เพิ่มขึ้นจากปี หกสอง เป็นปี หกหก บวกกับการที่มีคนรุ่นใหม่ของนครศรีธรรมราชเพิ่มขึ้นมาแสนคน แสนคนในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมเชื่อว่าเขาเป็นตัวตัวตัวแข่งนะครับ เป็นตัวแข่งเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชคนต้นๆแน่นอนครับ ถ้าท่านอยากได้การเมืองดีปากท้องดี มีอนาคตทำงานแบบก้าวไกลนะครับกาให้กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนขั้วรัฐบาลครับ แต่เราต้องการเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันขอบพระคุณมากครับ ที่นครศรีธรรมราชแทนพี่น้องคนนครศรีธรรมราชได้ เพราะผมสามารถสรุปความเป็นนครศรีธรรมราชได้ในสามคำธรรมะธรรมชาติและความธรรมดา slow life slow life มันอยู่ในนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่คนในนี่คือมองแบบเหี่ยวมองเนาะมองแบบคนนอกมองคนกรุงเทพมองเข้ามาว่าเวลาเราคิดถึงนครศรีธรรมราชทำในนครศรีธรรมราชเนี่ยมันคือธรรมชาติธรรมดาแล้วก็ธรรมะนี่คือสิ่งที่คนไทยด้วยกันมา แต่ถ้าเกิดมองจากบน บนก็คือในพื้นที่ขึ้นมาหรือมองจากข้างนอกโลกจากโลกเลยจากทั่วโลกมองนครศรีธรรมราชขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าจุดแข็งของนครศรีธรรมราชที่มันควรที่จะเป็นวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับคนนครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่สามออ่าง อันที่หนึ่งก็คืออากาศ เสียงนี่อาจจะไม่ค่อยดีครับเพิ่งมาจากกรุงเทพมหานครฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ไปแพร่ไปน่านมาก็โอ้โหมีไฟป่าเยอะในช่วงนั้นนะเมียนมาก็มีเผากันเยอะ ผมนี่แบบคออักเสบทุกๆเดือนเลยเวลาลงพื้นที่ทีฝุ่นมันตลบฝุ่นมันตลบไม่ใช่ไปย้ายพรรคนะฝุ่นมันตลบเพราะว่าฝุ่นมันเยอะจริงๆไม่ใช่ว่าสสย้ายพรรคเยอะแต่ว่าฝุ่นมันตลบจริงๆเวลาอ้าปากพ่อแม่พี่น้องขึ้นรถแห่เนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าปาก วันนี้แมนปกรณ์ชวนมาที่นี่ทีมจังหวัดก้าวไกลนครศรีธรรมราชนี่พี่สมชายนี่ว่าที่ผู้สมัครอีกแปดคนนี้เขาชวนมาที่นี่นี่ถือว่าเป็นบุญของผมได้พักคอกับเขาว่า อากาศดีที่นี่คือเมืองที่อากาศดีอากาศมีบริสุทธิ์อันนี้เป็นจุดแข็งในเรื่องของอากาศแล้วก็ธรรมชาติที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน อาที่สองคืออาหาร ประชุมทั่วโลกเอเปกส้มโอทับทิมสยามปากพนังขึ้นเวทีให้โจไบเดนกินให้จัสตินทรูโดกินอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องส่งส่งเสริมราชินีนะครับผลไม้ราชินีผลไม้ของภาคใต้อย่างเช่นมังคุดคีรีวงศ์อย่างนี้เป็นสินค้า จี ไอ ที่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 เราจะต้องคอยผลักดัน คราวนี้พอมาพูดถึงอาหารมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องแค่นั้นเนาะ สิ่งหนึ่งที่พวกผมพยายามจะทำในสภาในช่วงสี่ปีที่มาที่ผ่านมาผ่านสภาวาระที่หนึ่งมีกรรมาธิการวาระที่สองวาระที่สามแพ้ไปสองคะแนนจะใช้ชนะอยู่แค่มือเลยเนี่ยมองเกือบจะถึงแล้วมันไม่ถึงสักทีขาดไปแค่สองเสียงก็คือพรบสุราก้าวหน้า อีกหน่อยมังคุดถ้าโลละห้าสิบบาทขายเป็นมังคุดครับ อีกหน่อยโลละห้าบาทเมื่อไหร่เอามาทำเป็นไวน์มังคุดขายในขวดครับ เปลี่ยนจากโภคภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ เก็บไว้ในโกดังราคามีแต่ลง เก็บไว้ในขวดราคามีแต่ขึ้น ส้มโอด้วยเช่นเดียวกัน ส้มโอที่นี่ก็ทำสามารถทำเป็นไวน์ มังคุดก็สามารถที่จะทำเป็นเหล้าเบียร์ได้ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะส่งเสริมให้ลูกหลานเราดื่มสุรามากขึ้น ถ้าเกิดเขาจะดื่มสุราเขาไปร้านสะดวกซื้อขวดเดียวแป๊บเดียวก็ได้ครับ ไอ้พวกนี้นี่มันเป็นของดีของแพงที่เราจะส่งออกหรือเวลานักท่องเที่ยวมาที่จะทำได้ อันสุดท้ายก็คงจะเป็นอารยธรรม หนึ่งกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อ เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมโบราณที่ผ่านมา ถ้า ถ้า ถ้ามา
ใครมีลานสกามาด้วยใช่ไหมลานสกาก็เมืองอ๋อเมืองอากาศดีนะคะ ถ้าเกิดคุณทิมเนี่ยอยากไปซ่อมคอเนี่ยต้องไปสูดอากาศดีๆที่ลานสกาเนาะ ค่ะ สิชนใช่ไหมเขาปลายดำจากไหนคะ สิชนเช่นเดียวกันโอ้มากันเยอะเลยนะคะ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เสียสละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ เรื่องพวกนี้ได้ทันทีอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบจัดซื้อจัดจ้างนะ ถ้ามันยังรวมศูนย์อยู่ทุกวันนี้เนาะเราแทบไม่รู้เลยว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เขาให้งบอะไรมาบ้าง เข้ามาที่จังหวัดเท่าไหร่ ลงมาที่ท้องถิ่นเท่าไหร่ แต่ถ้ามีระบบการตรวจสอบของพรรคก้าวไกล เราสามารถ ใช้ระบบการข้อมูลที่เปิดเผยนะคะ เป็น Open Data ให้ทุกคนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้โดย ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้สสหรือว่านักการเมืองมาคอยตรวจสอบแทนพวกเรา สามารถเข้าไปดูได้ทันทีนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินถือว่า เรื่องที่ดินทำกินพรรคทางพรรคประกาศนโยบายไปชัดแล้วแต่เรื่องปัญหาหนี้สินนะครับ ผมยังไม่ได้ฟังจากนโยบายชัดนะ ปัญหาหนี้สินตอนนี้ทั้งประเทศ ประชาชนมีปัญหาหนี้สินกันเยอะนะ
ผู้ยากไร้ แต่ผู้ยากไร้ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ทราบถึงสิทธิ์ของตัวเอง ผู้ที่ทราบ
สูงประมาณเกือบเกือบสองเท่านะจากที่ผ่านมาเป็นเวลา แปด ปี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเกษตรกรในบ้านเราอ่ะก็มีอายุสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อายุเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ปีแล้วนะคะ อายุเฉลี่ยนะ แสดงว่ามันยังมีคนที่อายุมากกว่านั้น หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แต่ก็ยังต้องทำเกษตรอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนี้ยังอยู่เนาะ ธนาคารทวงไม่มีตังค์จ่าย ก็ต้องทนทำเอ่อเกษตรต่อ ทำเกษตรต่อ ทั้งๆที่มันไม่สามารถที่ไม่ได้มีแรงมากพอเหมือนตอนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือการที่จะช่วยปลดหนี้ให้กับเกษตรกรที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปเนาะ เอ่อ โดยที่เราไม่ได้อยู่ดีไปปลดหนี้ให้เลยเนาะ แต่ว่าก็คือว่าจะเอาที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมาทำประโยชน์อื่น แล้วก็ทำให้เกิดรายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ปลดหนี้ไปในตัวในขณะเดียวกัน เกษตรกรอายุมากเนี่ยก็จะได้ค่าเช่าจากค่าที่นะคะ มาใช้ในการใช้จ่ายอื่นๆ แล้วก็ บริษัทที่มาบริหารหนี้แทนเขาก็จะเอาไปทำพวกปลูกไม้ยืนต้นปลูกพืชอื่นๆที่จะสามารถเอารายได้มาใช้คืนหนี้เดิมที่เคยติดอยู่ได้
ที่กรุงเทพใช่ไม่ใช่ ใช่นั่นแหละใช่ ตลาดนี้ต้องคึกคักยิ่งกว่าเดิม ราคายางราคาปาล์มเราจัดการได้ คุณทิมพูดไปแล้วว่าเราจะต้องสร้างอุตสาหกรรมยางพาราให้เกิดขึ้น ให้เติบโตในนครศรีธรรมราช เรามีนโยบายหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งโรงงานแปรรูป แปรรูปง่ายๆ ไม่ต้องพาไปอยู่ที่โรงงานใหญ่ทุนใหญ่อีกต่อไป ท้องถิ่นสามารถทำได้เองโรงน้ำยางข้น แปรรูปน้ำมันปาล์มทำได้เลยที่นี่ที่ทุ่งใหญ่